คอนโด 2 ห้องนอนที่เลี้ยงสัตว์ได้ ใกล้มหาวิทยาลัยบูรพา ใกล้ทั้งห้างแหลมทอง หาดวอน และตลาดหนองมน แนะนำคอนโดนี้เลยค่ะ มอนิ่งตั้น แกรนด์ เรสซิเดนซ์ บางแสน เราไปดูที่ส่วนกลางกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แยกเป็นสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่ค่ะ มีห้องออกกำลังกายที่อุปกรณ์ครบครัน ที่จอดรถคอนโดนี้มีถึง 50% และเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะคะ เราเข้าไปดูห้องของเรากันค่ะ ห้องของเราก็จะอยู่ที่ชั้น 8 นะคะ เป็นห้องมุม เปิดเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกค่ะ วางทีวี วางโซฟาได้ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ มีวางเตียงและทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ไว้ให้แล้วค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งค่ะ ส่วนห้องทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องค่ะ มีทำตู้เสื้อผ้า built-in ไว้ให้ และมองเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ โซนด้านนี้ก็จะเป็นครัว built-in ค่ะ มีทำช่องสำหรับวางตู้เย็นไว้ มีเตาไฟฟ้าและ hood ดูดควันมาให้ ห้องนี้มีระเบียงกว้างมากเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาคอนโดไว้อยู่เอง หรือลงทุนปล่อยเช่า แนะนำคอนโดนี้เลยค่ะ สนใจทัก inbox ข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ